เพชรโทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เด็กนครศรีธรรมราช
ครับ
ซ้อมอยู่นั่นเลย
ครับ
ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
ซ้อมกี่วันได้ครับ
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ก็โอเคพอดี
ครับ
ปล้ำกับใครบ้างนะ
ปล้ำไปเด็กก็หลายคนครับในค่าย
หลายคน มีกี่คนได้ตอนนี้บรรยากาศในค่ายถึง10ไหม
10 กว่า
โอ้ย10 กว่า
รวมเด็กๆด้วยครับ
อ๋อรวมเด็กๆด้วย
ครับ
ก็พอได้ปั้มได้ฟัดกันอยู่นะเมื่อเช้ามาเกินเท่าไหร่ครับ
ครับ 1.1ครับ
1.1 ทำนานเหมือนกันนะ
ครับ
อากาศมันเย็นเหรอ
หนาว
อากาศหนาว 1.1 คุมมาทั้งหมดเลยไฟต์เนี่ยนี่กี่โล
4 กิโลครึ่งครับ
4 โลครึ่งน้ำหนักปล่อยก่อนคุมอะน้ำหนักธรรมชาติเท่าไหร่ครับ
60 61ครับ
ประมาณ60 61ประมาณนี้
ครับ
วันนี้เจอกับ
ชนะศึกต่อสุรัตน์ครับ
เป็นไงบ้างดูเขา
ก็ฝีมือครับรวดเร็วครับ
เอาอะไรไปสู้ดีวันนี้
เดินครับ
ใช้ลูกเดินลูกหัวจิตหัวใจอย่างเดียวเนาะ
ครับ ครับ
ทำอยู่นานไหมเมื่อกี้เหยียบตาชั่งกี่รอบอยู่
2ครับ
รอบแรกเหลือ.2
ครับ
แล้วเมื่อกี้ก็ผ่านไปที่เรียบร้อย
ครับ
ขึ้นมาถึงกรุงเทพได้กี่วันละ
เมื่อวานครับ
ก็ได้นอนคืนหนึ่งแล้วเช้าก็ตื่นมา
ครับ
หน้าตาชั่ง
ครับ
ติดน้ำท่วมมาเรื่อยๆ
ครับติดน้ำท่วมนานครับ
ช่วงหลังฟอร์มเป็นไงบ้างครับ
ชนะน็อกเกินร้อยสอง
แล้วก่อนหน้านั้นนะ
ชนะน็อกเพชรธันวา
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
2ครับ
2 ไฟต์ติด เขาชนะเราทั้ง2ไฟต์เลย
ครับ
โอเค ฝากแฟนมวยหน่อย
ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจผมครับวันนี้เต็มที่ครับ
อ่าฮะอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
17ครับ17 จะ18
17 อะไรนะ
17จะ18ครับ
จะ18แล้วนะครับสูงเท่าไหร่อะ
171ครับ
ฝากอะไรถึงน้ำมิตรนครไหมอาชีพ
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนะโอเคขอบคุณครับ